สวัสดีครับ รายการที่นี่ปากเกร็ดนะครับ วันนี้เอฟจะพาไปกินสเต็กอยู่แถวบ้านแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวพาไปดู อร่อยจริงพี่คุณบอก บรรยากาศในร้านคือเรามาคนแรกของร้าน ร้านเปิดปุ๊บมาเลย เอาลาซานญ่าเนื้อครับ แล้วก็หมูผสมอบชีสแล้วก็ onion ring ครับ3อย่าง
ได้ครับรับน้ำอะไรดีครับ
น้ำผึ้งเลมอนโซดาครับเขามาเสิร์ฟเขาก็จะมีช้อนมีมีดให้ตามสไตล์แล้วสเต็กถ้าหยิบค้อนมาให้ก็แปลกก็ต้องเป็นมีดอยู่แล้วให้หยิบอะไร จะบอกว่าวันนี้ที่มาสเต็กเพราะอะไร คุณเอ็มนะฮะที่นี่ปทุมแล้วก็คุณปล่อยที่นี่ฝั่งธนเขาอยากจะกินสเต็กมากเราก็เลยทักหาคุณฝุ่นพงเพชรหมูกระทะนะฮะคุณฝุ่นเพื่อนเฮียเขาบอกว่าเอฟ ไปหาร้านสเต็กทำไมแถวบ้านเลยแถวบ้านมึงเลยเนี่ยเอาจริงร้านนี้ห่างจากบ้านประมาณ2 นาทีอ่ะ ก็เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดู2 นาทีถึงแล้ว กินนี่ที่สั่งมาก็คือผักโขมอบชีสอันนี้เคยกินอยู่แล้วผักโขมอบชีสอร่อยมากคือมันจึ้งอ่ะดูดิ มันเห็นปะนี่ให้ดูอีกรอบ คุณพี่ ไม่ใช่นิ่งไม่ใช่อะไรขอแคปเป็นรูปหน้าปกแบบนึง <laughs> เนี่ย เป็นไงล่ะ อร่อยมากหมูที่นี่นะตัวเองลืมบอกอันนี้ชื่อร้านมอแดนมีทก็ลอง search ดูมันเจออยู่แล้ว อยู่ปากเกร็ดนี่แหละเนื้อมีนะที่นี่จะมีเป็ดมีไก่มีปลาแซลมอนมีนู่นนี่นั่นใครไม่กินผักขมก็กินได้แล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รู้สึกถึงความแบบผักแต่ประเด็นคือใครไม่กินผักขมจะสั่งทำไม ใช่ไหมล่ะก็ไม่สั่งกันอยู่แล้ว ยังไม่เคยสั่งอันนี้มากิน แล้วเราไม่รู้ว่ามันมีน้ำจิ้ม มันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะ พี่ครับอันนี้ซอสอะไรเหรอซอส onion ring อ่ะ
ของทอดเหรอครับมันจะเป็นซอสบาร์บีคิวผสม
อ๋อบาร์บีคิว ขอบคุณค่ะอร่อยดีฮะอร่อย ยังไม่แบบ ซอสบาร์บีคิวก็ว่าอร่อยมาก สรุปอิ่มหอม เธอแล้วราคาโคตรแบบมันเหมาะอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าราคาดุ้งแล้วแบบเนื้อไม่สมกับราคาอย่างเงี้ยทุกควันเลยเห็นควันป่ะในนั้นเนาะ อร่อยอ่ะ ถ้าไม่เร่งความเร็วคลิปก็นู่นอ่ะ3 ชั่วโมงอยู่พี่นะ ไม่รู้ใครเป็นเอฟมาบ่อยแบบชอบไปไหนคนมาไหนคนเดียวมากแต่ติดอย่างเดียวคือกินไม่ค่อยหมด อร่อยด้วย จะเล่าอะไรฟังคือวันนั้นอะคือเอฟชอบชวนแบบว่าพี่เอ็มพี่เอื้อไปกินนู่นกันตอนลิลลี่ยังอยู่ใช่ป่ะไปกินสเต็กกันร้านนี้อร่อยมากทำเร็วมากราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกันดีกว่าไปนั่ง feel ไปแบบกินข้าวนอกบ้าน ไปถึงปุ๊บต้องสั่งอันนี้ต้องสั่งเอฟสั่งจัดแจงเลย feel แบบ นี่ยำนี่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 ไปประมาณทุ่มหนึ่ง6 โมงอย่างเงี้ยสเต็กเย็น เย็นเจี๊ยบอะเขาอาจจะทำสูตรของเขาในสูตร frozen ก็ได้แต่สเต็กหมู frozen มันมีไหมล่ะมันเย็นอะแล้วสั่งช่ำอะวันนั้นสรุปกินเหลือเต็มอะแล้วเป็นคนชวนไงเราเขินแบบอีกแล้วจะได้ feel แบบว่าคำที่เอฟโดนบ่อยก็เอฟอีกแล้ว คนอื่นพาไปอร่อยอร่อยพอกูพาไปทุกรอบ ก็มาอร่อยที่เอฟคนเดียวตลอดเลยแต่พอพาคนอื่นมาไม่เคยอร่อยเลยแต่อันนี้อร่อยจริงไม่โกหกเพราะว่าคนแถวบ้านอะไรเงี้ยในหมู่บ้านอะไรมากินบ่อยมากพี่ฝุ่นขนาดอยู่ตรงนู้นยังมาเลย อร่อยจริงถ้าถามว่าร้านเนี้ยต่างจากที่อื่นยังไงใช่ป่ะเอาง่ายๆนะสเต็กหมูร้านอื่นอะอร่อยไหมอร่อยดูจากสเต็กหมูคนอื่นก็สั่ง pork pork chop ปกติใช่อันนี้สเต็กหมู ที่เนี่ยหมูจะไม่แข็งไม่แห้ง แล้วก็นุ่มมาก แล้วไม่ได้มีแบบแค่นี้นะ พวกอาหารเนี่ยเอฟไม่รู้จักใช่ป่ะเอฟไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอกแต่ลองกินเพราะอะไรรู้ป่ะใครดูการ์ตูนเรื่องนี้มั้งกาฟิล มาชอบกินลาซานญ่ามาก ฉันก็เลยกินตามแมวจบ ถูกต้องชีสจุกๆ แล้ว EP สเต็กกูกินลาซานญ่ากูผิดกฎปะเนี่ยหรือยังไงหรือกินได้ใช่ไหม แต่อร่อยจริงทุกคนอยากให้มาลองนะชื่อร้าน More Than Meat เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มลองหาดู More Than Meat ภาษาอังกฤษอะ More Than Meat ก็ลองมาดูอร่อยแถวปากเกร็ดหมดเนี้ยไม่เท่าไหร่ลองดู อร่อยถ้าไม่อร่อยก็อร่อยเพราะมันอร่อยจริงๆ ไม่อร่อยอ่ะเป็นลูกบ้าแล้วหมดไปเป็นจาน ส่วนอันนี้ไม่ต้องถ่ายให้หมดละมั้งเพราะฟุตยาวไปแล้วเอาเป็นว่า EP หน้าที่นี่ปทุมเขาจะพาไปกินสเต็กร้านไหนจะเท่าปากเกร็ดหรือเปล่า ซึ่งคิดว่าไม่เท่ายิ่งฝั่งธนไม่ต้องสืบไม่มีอะไรกินเลยแถวนั้นปากเกร็ดมัน ตรงแม่เข้าใจปะก็ลองได้ก็ดู EP นี้เสร็จก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อยากให้เอฟไปกินอะไรก็เมนไว้แต่ความจริงมันมีแผนไว้แล้วแหละว่าต้องกินอะไรแต่เมนไว้ได้เพราะว่าเพิ่ม engage คลิปเอาเป็นว่า EP หน้าเจอกันนะจ๊ะที่นี่ปทุมเจอใครไม่เจออยู่แล้วพูดไปเรื่อย ไปจริงอะนะ
นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่ 6 แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจของวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ1ก้อน250 บาทโปรโมชั่นคือ1ก้อน129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ3ก้อนจาก750เหลือ329 บาทส่งฟรีใครสนใจแอดไลน์ได้เลยจ้ะ